ที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็อาจจะกลายเป็นประเด็นเลยนะครับตอนนี้ก็คือเมื่อคืนเนี่ยมีการบั๊กเกิดขึ้นนะคุณผู้ชมครับนั่นก็คือจะเป็นตู้สุ่ม EVO ใหม่ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะแบบรับไปแล้วนะครับคนที่แบบรอปืนตอนเที่ยงคืนน่าจะกดรับไปหลายคนแล้วก็หลายๆคนน่าจะแลกปืนไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับตอนเช้าอัปเดตแล้วนะครับโดนเอาออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับมุมขวาตรงนี้ปกติจะมีปุ่มให้กดรับนะครับเดี๋ยวถ้าใครไม่รู้เรื่องเนี่ยตื่นมางงเอ๊ะเกิดดราม่าอะไรขึ้นคืออะไรเพชรจะติดลบหรือเปล่าบางคนยังไม่รู้เรื่องนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดูคือเมื่อคืนเนี่ยมันมีบั๊กนะคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นตัวกดรับพิมพ์เขียวแล้วก็ตัวหินแปลงร่าง1อันพิมพ์เขียว1อันแล้วก็จะเป็นบัตร EVO 1อันนะครับคุณผู้ชมมันก็คือเหมือนบั๊กอะคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันยังไม่ได้สุ่มอะไรเลยแต่ว่าได้รับทุกคนเลยนะครับเหมือนจะเป็นการนับการสุ่มตู้ EVO ทั้งหมดเลยนะครับผมก็ตอนเมื่อคืนคือขึ้นประมาณ 1,100 ครั้งนะครับแต่ที่จริงผมยังไม่สุ่มอะไรเลยนะครับผมไม่ได้สุ่มเลยแล้วก็หลายๆคนก็ไม่ได้สุ่มเหมือนกันนะครับแต่ก็รับกันไปหมดแล้วแหละผมว่า <laughs> ผมก็รับไปเหมือนกันนะครับก็เกรงๆกลัวอยู่ว่าเราจะโดนอะไรหรือเปล่านะครับอยู่เพราะว่าตื่นมาปุ๊บเอ้าหายแล้วนะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวก็ต้องรอเขาแจ้งนะครับคุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเอาไปแลกแล้วแหละ <laughs> มันก็ห้ามไม่ได้จริงๆนะคุณผู้ชมครับมันก็ใจร้อนนะครับมันก็อยากสุ่มแล้วเนาะแต่ว่ากดรับไปแล้วก็งงๆอยู่เอาก็กดแตะกดรับบางทีมันก็ไม่ใช่ความผิดของเราเหมือนกันนะคุณผู้ชมครับถ้าแบบเขามาหักผิดเราอันนี้ก็ไม่รู้นะผมว่ามันก็ไม่ใช่ความผิดของเราเนาะเพราะว่าอยู่ดีมันกดให้กดรับแล้วก็งงบางคนก็งงเฮ้ยมันอะไรเนี่ยมันกดรับได้อยู่ดีก็ได้มาเฉยเป็นพิมพ์เขียวอันนี้ก็ เราก็งงนะคุณผู้ชมครับ <laughs> มันก็ไม่ใช่ความผิดของเรานะบางทีแต่ว่าถ้าบางคนที่รู้อยู่แล้วว่ามันบั๊กก็ไปกดรับอันนี้ก็อาจจะผิดหรือเปล่าไม่รู้อ่ะคุณผู้ชมครับผมก็บอกไม่ถูกจริงแต่ผมก็ไม่รู้เรื่องผมก็ไปกดรับของเขาเหมือนกันเมื่อคืน <laughs> ผมจะโดนแบนเหมือนกันไหมเนี่ยจะโดนติดลบเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ผมไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เก็บไว้ก่อนละกันนะค่อยสุ่มดีกว่านะครับเพราะว่ารอข้อชี้แจงดีกว่าเพราะว่าโดนเอาออกแบบนี้ก็อาจจะเป็นบั๊กแน่นอนชัวร์ๆเลยนะครับแต่ว่าสุ่มไม่ได้เล่นไปเลยดีกว่านะครับ นี่ <laughs> ได้เฉยคุณผู้ชมครับผมแลกปืนได้ยังเนี่ย อันที่จริงที่ผมอยากได้เลยก็คือน่าจะเป็นตัวสูงสุดแหละตัวไหนนะผมชอบอัตราในการยิงอ่ะโหใช้พิมพ์เขียว2เดี๋ยวเฮ้ยพิมพ์เขียวฟรีอันนึง <laughs> เฮ้ยได้อยู่พิมพ์เขียวฟรีอันนึงแล้วก็แลกได้แล้วผมพิมพ์เขียวผมครบละ ก็เหมือนแบบได้ฟรีอะคุณผู้ชมครับใครที่แบบรับพิมพ์เขียวไปเมื่อคืนเหมือนเอาไปแลกได้ฟรีเลยนะครับเพราะว่าเขาแจกพิมพ์เขียวอันนึงแล้วก็หินแปลงร่าง1อันนะครับใครที่มีหินแปลงร่างเยอะๆก็น่าจะได้แลก2ตัวนี้ไปแล้วนะครับเพราะว่า2ตัวนี้มันใช้พิมพ์เขียวแค่1อันนะครับโอ้โหเหมือนได้ฟรีเลยนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะบั๊กนะผมว่าเพราะว่าผมไปทดสอบลองไปสุ่มตัวตู้อื่นก็ไม่มีผลกับตัวเลขตรงนั้นนะครับมันมีผลเฉพาะเป็นตู้นี้นะครับคุณผู้ชมครับเผื่อใครบอกว่าพี่มันอาจจะรวมทุกตู้หรือเปล่าตู้โกก็เอามานับเป็นตัวเลขนะครับไม่นะครับคุณผู้ชมครับมันจะเป็นการ รวมสถิติที่เราเคยสุ่มมาทั้งหมดเลยนะครับผมคิดว่านะแต่ผมสุ่มไปตั้ง1,000 ครั้งเลยเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นสถิติรวมทั้งหมดเลยนะครับ <laughs> เอาเป็นว่าค่อยมาสุ่มต่อแล้วกันนะครับผมกลัวมันบั๊กอะคุณผู้ชมครับใครที่รับไปแล้วก็รอเขาชี้แจงดีกว่านะครับไม่ต้องกลัวว่าจะผิดติดแดงหรือเปล่านะครับอาจจะติดแดงไปชั่วขณะนะ <laughs> อันนี้จริงๆนะครับอาจจะติดแดงแต่ว่าเขาอาจจะคืนนะเพราะว่ามันก็เป็นบั๊กของเขานะครับอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลหรอกคุณผู้ชมครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมสายฟรีนะครับตอนนี้กิจกรรมสายฟรีเข้ามาแล้วนะครับนี่เอามาดูดีกว่าว่าตรงกับที่ผมพูดหรือเปล่าเอ้า <laughs> กดเข้าไม่ได้เฉยอ่ะเอาเป็นไงอะเนี่ยโอเคมีแบบกิจกรรมวาดรูปอะไรเนี่ยอัญเชิญรายวันวาดสิ่งที่ปรารถนาเพื่ออัญเชิญจตุรเทพเข้าตัวข้าพเจ้าเอ้ยเข้าตัวเจ้าเอาดิวาดอะไรเดี๋ยวชมครับวาดเสือดีกว่าปั๊บวาดเสือนะครับอ๋อพญาเสือนะครับปิ้ว ปิ้ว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 นี่อ่ะ เสือมีนี่ นี่ นี่แล้วมันสีมีเสียงอะไรอะน่ะ ปั๊บ ปั๊บ <laughs> ทำไมมันจางๆเรื่อยๆอะคุณผู้ชมครับ นี่อ่ะ ตา อุ้ย อะไรเนี่ย อ๋อเสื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 ออุ้ยนี่คือพญาเสือนะคุณผู้ชมครับนี่คือเทพแห่งเสือนะครับนี่คือหนึ่งในจตุรเทพนะครับโอ้โห โอ้ยเขารีบกดเถอะปั๊บ เป็นไงอุ้ย เอาเรื่องหน้ามา2อันเลย สัญลักษณ์จตุรเทพนะครับโอ้โหได้โทเค็นมาแล้วนะครับแล้วก็เอาไปทำอะไรได้อีกเนี่ยอุ้ยแลกรถจี๊ปได้นะครับอันนี้คือแลกได้เร็วนะ เอ้ยแล้วก็ศึกเทพอสูรอันนี้คือแบบสามารถเอามาแลกเป็นชุดฟรีนะครับนั่นก็คือเทพแข่งเต่าทมิฬนั่นเองนะครับนี่ก็คือรางวัลสุดท้ายเลยนะครับนี่เราสามารถใช้วิธีการเร่งได้เลยนะครับเดี๋ยวเราลองเดินไปเลยปั๊บ ตอนนี้มันยังเดินไม่ได้นะครับกิจกรรมของผมมันยังบั๊กอยู่นะครับเพราะว่าเวลามันยังไม่ถึงนะ <laughs> มันยังไม่เปิดเลยนะครับผมก็แอบเข้ามาก่อนเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้แหละคุณผู้ชมครับแอบเอาเข้ามาดูก่อนนะครับมีอะไรบ้างเนี่ยมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนโทเค็นนะครับเก็บโทเค็นนะครับแล้วก็มีกิจกรรมรายวันภารกิจแล้วก็ มีโหมดใหม่มาด้วยนะครับเอ้ย มีโหมดใหม่มาด้วยนะยังลองไปเล่นดูได้นะครับคือแบบเล่นแล้วก็มันจะเปลี่ยนชุดให้เองนะครับนี่คือเข้ามาแล้วนะเมื่อกี้แล้วก็มีอะไรที่เข้าได้อีกบ้างภารกิจรายวันนะครับนี่ก็คือมันจะมีภารกิจรีทุกๆตี 4นะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็คือมีคูณ2ด้วยเหรอก็คือทำภารกิจเหมือนแบบทำความเสียหายทางศัตรูนะครับ5คน30นาทีก็รับไปเลยเป็นโทเค็นสัญลักษณ์จตุรเทพนะครับเอาไปแลกเป็นชุดเต่าทมิฬได้นั่นเองนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนโทเค็นอันนี้ก็ผมไม่มั่นใจว่าเขาแลกเป็นอะไรนะครับอาจจะแลกเป็นพวกแอร์บอร์ดหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นอะไรผมยังไม่มั่นใจเลยว่าไม่ได้เตรียมมาจริงๆก็ต้องขออภัยนะครับ login ต่ออันนี้ login นะกิจกรรม login นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็อะไรบ้างเนี่ยแล้วเมื่อกี้ที่ผมวาดไปอ๋อเมื่อกี้ผมวาดก็คือได้โทเค็นมานะ <laughs> มันยังกดใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็รอกิจกรรมเข้ามาแล้วกันนะครับคุณผู้ชมของฟรีเพียบเลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับแล้วก็มีกิจกรรม FIFA X m c k a r e n ก็ทำคลิปไปแล้วด้วยไปดูได้ที่มุมขวาตัว i นะครับคุณผู้ชม โอเคครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับของฟรีนะครับมีอะไรอีกไหมนะนี่รับไปเลยนะครับเป็น ตัว skin Bigfoot Saber Tooth นะครับคุณผู้ชมโอ้โห เป็นแสงไฟ saber นะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์แบบไฟฟ้าด้วยนะครับไฟฟ้าสถิตนะ <laughs> อย่างเท่เลยนะครับมีกิจกรรมอะไรอีกไหมนะที่น่าสนใจนะครับเฮ้ย แต่ที่น่าสนใจคือผมอยากสุ่มว่ะคุณผู้ชมครับไปมันมือว่ะคุณผู้ชมครับแบบตีมือไม่ได้จริงๆเลยนะครับไปอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับอีก2ครั้งนะครับบัตรผมเหลืออีกเยอะเลยนะครับตั้ง 1,100 นะครับปั๊บ ปั๊บ ปั๊บเล่นผมแล้วนะครับอุ้ยได้มาแล้วนะครับ ได้มา3แล้วนะครับตอนนี้ผมขาดแค่พิมพ์เขียวแค่ กี่อันอ่ะอีก1อันผมอยากได้ตัวสูงสุดแล้วก็อยากได้ตัวนี้ด้วยอยากได้ตัวนี้ด้วยแต่ตัวนี้เหมือนกันนะครับโอ้ สรุปว่าอยากได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมที่รับพิมพ์เขียวไปแล้วก็ระวังหน่อยนะครับระวังตัวหน่อยนะครับ <laughs> อันนี้จริงๆนะครับเพราะว่าผมก็กลัวๆเหมือนกันนะว่าจะโดนเพชรติดลบหรือเปล่านะครับ เขาจะเปลี่ยนลบผมหรือเปล่าเพราะว่าผมก็ใช้เป็นตั๋ว คูปองนะคุณผู้ชมครับผมไม่รู้ว่าพิมพ์เขียว1อันเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม ถ้ามูลค่า 1,000 เพชรก็ติดลบ 1,000 เพชรนะครับคุณผู้ชมแล้วก็หินแปลงร่างมูลค่าเท่าไหร่คุณผู้ชม250 เพชรก็ 1,250 เพชรไปยาวๆนะครับแล้วก็ตั๋วสุ่มอีโวก็ประมาณ40 เพชรหรือว่า50 บาทนี่แหละ100 กว่าเพชรเลยคุณผู้ชมครับก็ประมาณติดลบประมาณ 1,500 นะครับคุณผู้ชม <laughs> อันนี้พูดเล่นๆนะครับแต่ว่าก็ไม่ต้องกังวลหรอกครับคุณผู้ชมรอเขาประกาศนะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับคุณผู้ชมสำหรับคนที่ยังไม่ใช้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับหยุดก่อนนะครับอย่าใช้นะครับคุณผู้ชมย้ำว่าอย่าใช้นะครับส่วนใครที่ใช้ไปแล้วก็ รอชี้แจงดีกว่านะครับเอาเป็นว่าคลิปวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสาระแทบไม่มีเลยในคลิปนี้ <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ